ขอความสุข ความเจริญจงบังเกิดมี แด่ญาติโยมท่านสาธุชน ทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับฟัง ปีใหม่ผ่านไปเหตุการณ์ปกติ พระอาทิตย์ขึ้นลงขึ้นลง เช้าสายบ่ายเย็น เราท่านทั้งหลาย ก็ต้อง ดำเนินชีวิตต่อไป จะสุข จะเศร้า จะเหงา จะเซ็ง ชีวิตของเรา ก็ต้อง ต่อสู้กันไป ยอมรับความเป็นไป ที่จะเกิดขึ้น ถามว่ามีใครอยากเสียใจบ้าง มีใครอยากผิดหวังบ้าง คงไม่มีเนาะ เพราะอะไรสิ่งเหล่านี้จึงมี เพราะเป็นของคู่โลก โลกธรรมแปด สุข ทุกข์สรรเสริญ นินทา มียศ เสื่อมยศ มีลาภเสื่อมลาภ เมื่อมีอะไรสูญเสีย หรือสลายไปเราจะพบกับความคับแค้นใจ เสียใจกับการพลัดพรากจากสิ่งที่รักบุคคลอันเป็นที่รัก ของเหล่านี้ ไม่จากช้า ก็จากเร็ว สักวันหนึ่งต้องจากเราไป ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดๆก็ตาม ทุกสิ่งทุกอย่าง วันหนึ่งวันใดเร็วหรือช้า สุดท้าย ทุกสิ่งจะต้องพลัดพราก จากเราไป ไม่มีอะไรที่ติดตามตัวเราไปได้เลย เว้นเสียแต่ บุญกับบาปเท่านั้น ที่จะติดตามตัวเราไปได้ ผ่านไปผ่านมา ในล่าโลก เสี่ยงโชคเสี่ยงทาย ไร้จุดหมาย แต่ชีวีหนึ่งนั้น มีวันวาย สูญสลาย จากกัน นิรันดร ทั้งทรัพย์สินถิ่นฐาน บ้านสวยงาม ทั้งตึกรามรถรา ที่อาศัย ทั้งศักดิ์ศรี ชื่อเสียงที่เกรียงไกร แค่ชั่ววัยก็ผันแปร ถ้าวางได้ปลงได้ มันก็เกิดความ สุขกายสบายใจ ถ้ามัวแต่แบกแต่หาม เรื่องนั้นเรื่องนี้ จบไม่เป็น วกวนเวียนวน กับเรื่องเก่าๆ ปรุงแต่งวิตกกังวลคิดมากเดี๋ยวจะเป็นบ้าเสียสติเขาจึงเรียกคนบ้าเพราะไม่มีสติ ถ้าเรามีสติ ลองกำหนดดู ว่าสิ่งไหน ไม่ควรยึด สิ่งไหนที่ไม่จีรัง ทุกข์เพราะอะไร ความทุกข์ก็มีทุกข์ในสภาพมีแก่มีเจ็บมีตายเขาเรียกว่ากายิกทุกข์และอีกอย่างหนึ่งเจตสิกทุกข์ ทุกข์จร อันได้แก่เมื่อปรารถนาแล้วไม่สมหวังก็เป็นทุกข์ เมื่อประสบสิ่งอันไม่เป็นที่รัก ก็เป็นทุกข์เมื่อพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รัก ก็เป็นทุกข์นี่แหละ ทุกข์ของคนเรา ไม่ทุกข์กายก็ทุกข์ใจ วกวนเวียนวน อยู่อย่างนี้ ส่วนมากก็ทุกข์กายก็ไม่เท่าไหร่ แต่ทุกข์ใจหนักหนาสาหัส มืดไปแปดด้านหาทางออกไม่เจอ หาแสงสว่างไม่เจอ ทุกเช้าทุกเย็น ทุกค่ำเพราะอะไร เพราะใจมันแบกมันหาม คิดนู่นคิดนี่กังวล สารพัดสารเพ แล้วแต่ใครจะวางได้หรือวางไม่ได้ ปัญหาจะใหญ่โตมากมายแค่ไหนต้องใช้เวลาท่านทั้งหลาย ลองมาฝึกปฏิบัติธรรม รักษาศีล รู้จักการสวดมนต์นั่งภาวนา ทำใจ ให้สบาย อะไรๆมันก็จะดีขึ้นตามลำดับ ฟังธรรมะไปคิดไป ปล่อยวางไป ก็จะทำให้ ชีวิตของเรา ดีขึ้น สุขบ้างทุกข์บ้าง เป็นเรื่องธรรมดา มองทุกอย่างให้เป็นเรื่องธรรมดา แค่นี้ใจก็สบาย ปล่อยวางได้ อดทนเอาท่านทั้งหลาย ไม่ได้วันนี้วันหน้ามันก็ต้องได้ สักวันหนึ่งเราก็ต้องเอาชนะใจดวงนี้ให้ได้ ขอแค่อดทน ก็เท่านั้น บุญรักษาธรรมรักษา วาสนาดี ทุกท่าน ทุกคน เจริญธรรม